ับสวัสดีป้าลุงแรกสวัสดีป้าลุงแรกสวัสดีป้าลุงไปดูสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับป้าส้มนมกับเพื่อนน้องยืดิเก้าเลยห็นไหมนี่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 จะกินขนมให้แม่ให้พี่น้องสดีป้าุ่กอน พี่นายูดสบายดีสบาดีเลยขาจินได้ราูกดีีอิขเกินอะไก็เห็เป็นมัดสบายดีไหมเนียเนีอ่ะอ่ออาอะอ่ะโย่ป้าพี่แล้วมือป้าพี่พี่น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 ี่ขอบใจอืออ่ะพ่อมืนงๆ เบลมอนเสียงไหนดดเบลเบลเอ้มอนเสียงไหนดดใช้สูงยีดอยูู่ยได้ปอาเกอเพ่อนมาอาน้าเกันกินคุณอาช่างนี่กะหันหนานีนอกแล้วก็พูิใจ ภูมิใจเลยผัวทางเอือยกะันอนสดเถอะทางนองกินทางนองกินน้ำรอโอ้ยผัวน่ะกินน้ำถาเนีเด็กอยกะหายกินดอกไม่เขาอยนอยกินได้ข็ยากินหเถอให้บ้าเห็นหายไปเเดี๋ยวจ่นาชมใเะจลยมเัยู่เลย

ป้าแย้ถั่วอย่างโป้าเอาถั่วมาแบงอย่าูกล่ะโอ้ช่วยดูก่อเลยังอวนี่แวงนี่ไมดกินแ่นี้ป้าเอ้ยใจสิขาดเลยเนยเดีป้าถั่วมาแบงป้าถั่วเอาแบงโดกใจสิขาดแล้วท่า,น,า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 นี้นะนี่ป้าแบงใครนะมา,มา,มา,มาท่านีเกไมกินนะท่านี้เอ้ไมกินเียอยเพิ่อนเพิ่นมาแล้ว วันนี้กชิพาป้าไปอุดแข่ไปดองแข่หักจะเพิ่นไปย่ำไปฉันแข่วหักแข่รุดม่ม้ยอุดยปตินได้กันย่ำหังกุดลงมันแตกลมันลงท่องว่าในไหนบลงบ่จหัหมองยูบ่ยูเนาะยูดยเดอยไปปวดหัวไปงเลย ลูกไข่เป็นคือลูกควายแน่ไข่พี่น้องกินข่าเบิง่งโทรศัพท์ไปนําบ่เปิดให้ลูกเอ้ยเปิดทำหมูหะเบิง่งเลยก็กินหน่อยเดียวเลยเปิดถ้าหะเบิง่งโทรศัพท์เนี่ยกินคือกินหลายแน่นะ่ะเปิดในโลกมันเฮียนั่นนะเบิ้งร้านไปแน่คือเป็นเป็นคือร้านไข่ไห่พี่น้องไงผู้ยกไข่ยยกพฟอง่ายพฟอง่ายแข็งผู้ เอมีคนเป็นคือดานพออยู่บ่แต่ละครอบแต่ละัวนคคีก่กระไดูยากเสร็จนะมือเฮ้ยกะดาษช่วยูีเนพื่อยู่ย่าบนแซนเปื่อนไปก่อนแม่เาผามาเซ็ตมือให้เขาหน,นี่ลุ <c ười> า้านตัวนี้เสร็เสร็จดุดเสร็จให้ยฮา เช็ดเจ้าได้ไหนะ่เช็ด่ได้จะอหน้ายิ้มใจได้นี่นะมาเช็ดมือนองวะลูกเช็ดมือนอกวะมาๆเช็ดได้ปะเช็ดได้เร็วเดแล้วค่ะแค่แค่ได้เลยอันนี้ของม่เช็ดได้พี่พี่พี่มือขาจูพี่พี่อันนี้ให้แม่ไนี่เอาไปให้แม่เช็ดเช็ดได้เลย็ดบ่ แซบแซบเออแซบเอแบดีดีเบเอง้มอื้มอ้มอ้อื้มอื้้อืมอื้มอืมอนอื้มอื้มออ้มอ้มอมอื้น้อื้มอม้มม้อ้ แบบว่าเด็กน้อยมันไม่ได้นั่งน้ากันนะจี้ผุนจี้พี่อยู่โทรศัพท์อะไรหมุนติวต้วติวอยู่วินหัวได้ผู้เบิ่งกันแต่มือกล้องยังวินหัวออ,อมาโทรศัพท์ให้แม่ก่อนโอ้ยนี่มาได้ข่าวทำไมคนเราอยากก้าโมก้าขึ้นเก่อนนะกะน้องเด็กคนยังน้อนยังญ่ยังและตายเลยบวกลบป้าเลยบกวกลบไปใช่ไห ตูนั่งคนเงาเจเนาะกแซ่ยจี้ฮารฟไรายเน่คุณนะแซ่บอ่ะรู้ไปดังทั้งนมองคมอะรู้ไปดังนมองไหมสามสาวไอ้เนี่ยเห็นไหมเอ้ไว้ดูไวแ้แรกใครจะกินขนมนะ <c oughs> อ้าวป่านจะดีเปิดเฮ้เปิดขึ้นกันแล้วเ็บเแ,มแม่โทรมาสับจังนะ เออเก็บเนาะหนาเนี่ยเบิ่งต้องการบานนี่โมเมนต์แรนด์นี่บออันที่ก็ยังบ้างนี่เมื่นอย่างนั้นเนี่บอสวยโอกาสน้ำกันแรนด์เ่ยมต้องเปิดเอลยปิดเลยดูกอ่ะกินกินมาหนิจดีเห็นหน้าตลกเห็นหน้าตลกเลยบ่เอออากินพัชกินเบิดบานนี่บอสอืมแข่งกันแข่งกันพัชกินเบิดเนี่ยพี่รุมาพีุ่จังน่ะจมถอยมาดุ กูนะโอ้ยหมดไปจากมันเขาากล่องกูแล้จังไปยดูว่อกันด้ยโอ้ยเกืนออ่าแข่งกันแข่งกันอ้ามันลงพื้นมาเลยหันนาเออมามาเลยอ่ะสามสามสามสไตล์เลยพี่น้องเลย เป็ดเลให้ชิวตดก่อนมาเลยเฮ้ยโอ้ยนี่เิดนะลงผื่นลงขาเพื่อเลยเย้เพราะว่าได้แหนพี่รองไงถ่ายจิตแต่ละคนกันมันมันิบงบอกไปแต่ละคนจะเป็นได้ไรได้ไรอ เอากินกินลูกมันกระเทียมมัได้เหรนวะเรายกขึ้นผูเพื่อจะเอาได้ข่าเปา่ามันเทียรงห้หมดเลยแน่งานีนเบลสนะเบลสนะอ่ตัมือตัวมือตัวมือตัวมือให้เบลได้เลยอ่ะัวมือเก่ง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 อ่าพ่อบอกท่านในเน่ยังวดซอยู่นเน่โอ้ไอ้กิจชอยผมอ่ะเกือกอิ่ม อีเร็วแตเงหมูหดคะี่แหละเดนะ็ดในได้บัตรเลยอ้าว่นแบงเ้ยอ้าวแม่เอาแม่ดูกเอาน้องแบงใครอือโอ้ยเอเดียเลยบอกเห็ุเกิดได้แม่บนะัตรเลยไหนเอเดียสอนเห็ดได้ไหนคนนะเพราะได้เห็ุยังก่อนะจะเจคเห็ุยังหมูก,หกินกันอยู่คนจะเห็ุยัง นึ่มือน่งมือสี่หุบเน,นบ่และตั้งแต่ปีสองพันสิบสามเนียได้ฉันโแล้วไดิาชโตมีเท่านี้มอนใ้ดูน่ะย่พึ่งเฮ็ดกันดูไ,นดไ,นดไปมาพาก,กันเด็ดไหนด้บัตรไหนทีเดดเออ อา่อาอาีมแล้วก็เอาไปร่างถ้วยนอะลูกไปเก็บไปเออเก็บไปร่างเก็บไปร่างของไผาของมันไอเก็บไปไปเก็บไปอ่าไปเอปปปอเนนอ,อ,อ,อ่าไปที่ใดบ่งก่อนตามไปเบิ่งก่อนให้ทดลองเลยใช้เก็บไปใช้ไปปุนเก็บลงล่างโถเก็บลงหลังลุ่มโถเป็นยังอืมอ่าเอาไปร่างไปร่าง โอเคอ่ะห้องแม่มาเอาดูห้องแมมอน่มนอมแมสิเขาเพกินข่าวยาสิไอ้ห้องแม่มเอาไปด้างแม่แม่น้านมือให้ก่อนเึงมป่กแอ้แม่้างมือจะมงมาจับปาแม่แม่้านก่อน เอวไดลตายยมยงยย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 ยงายยยยยยยะยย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 นยย่ยยมยยยยยยยลยยยัยยปอยยนยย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 นยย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 นยยายยย Nguyên giải nó tinh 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 đi tinh tinh tốt cái chị nàng tinh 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 xà ตามตามตามบุญเจดเลยไม่มันทานทานทากับนางโต้วมันนางม่วยนางอยู่รักนางไม่ถึงนำไม่หมาะโต้เหาพามุนนางเนาะคันแท่นนี่เดี๋ยวจะแตกไล้นะโต้เนาะ เด็กก็แตกแตกเลยนเดิมแตกัน้ยมาแล้วคนมาแล้วมาเนี่ซาสิดีสิบซีดีก็จคใบต้ใหม่ใไหมใหม่คงกระพันถ่างไอพี่น้องเลยทำมเงินซื้อต้นใหม่ดีกว่าเบิ้งแม่เกิดไหค้ก็เบิ้งเ่เอ่ยต้มอะไรนะต้มต้มบักซรีกินบักซารีมาด้ใช่เหตยากองแม่่โอ้คนมียาดปลูกซีรีส์อนได้ละคนมียาดปลูกซีรี ยาดเขยมีอยางไรนีู่หม่องมเลยอุ้ระวัน้มได้านเป็นไว้โตบอกก็มีนะได้กินเยอะขนาม่ม่ะป้าเะป่าอนื่นออกาจหอ่ไม่หมองโอ้ยอะไรกันเนาะตาแดงตเปิดตแท้โอลากัะนังคนตา่ ออสิไปตเจ้โมงสปาร์ตใบลูกลไปดอยเน้นะ่ะโอนางขมอาเอจ้จะหาขา,หานนอืมเ็แม่เลือะ้าอืมนางมือคลิปสามีก่อ เหมาะพาสารดต่อเติมบ้านน่องคอตาน้องเอ็ดโอ้หลายบมดเลยหน่อยนเนาะบอเท่า,าทาั้งลูกเคยโอ้เพือแพ้เดี๋ยวร้านแล้วเนาะน้องอุบุนแข,ข่งครอบครัวเราแบบในกันบดนมดทุกคนอุบุนอุบุนเมื่อไหน่เล่เกมเนี่ยว่าพื้นเรื่องเกมเลยนะโฆษณาเนี่ยคือพอเข่าหลายแท่นเนาะแม่แม,ม่แม่ เกมมันขอนี่เพราะว่ามันมันข่าวเกือบทุกช่องคอมเมนต์คอมเมนต์เกมเนะพี่น้องเลยโอ้จะจะฉุดมาบุหรุปอที่ไหนเลยนะี่ไหนเออที่ไหนฮะถ้าไปเห็นโฆษณาเกมกับพ่อแม่พี่น้องกับบอตองอ่านได้ไหมพี่น้องเลยแล้วกับบอตองสนใจเนาะเพราะว่าทั้งเสี่ยงกระลบเมื่อยลบเลยพี่น้องเลย ลบแล้วก็มาอีกลบแล้วก็มาอีกลบเอาไว้บล็อกแล้วก็บล็อกแล้วค่ะบล็อกบอลท่อนไปลองบล็อกแล้วก็มาอีกคล้ายๆมามันเป็นอันตโนมัติอ่านนี่แหละถ้าพ่อแม่ไปพ่อแม่พี่น้องขับไปอ่านกับเพรต้องสนใจเราพี่น้องเลยกดผ่านไปด้วเนาะก,กับเพรต้องทําตามที่เขาเจ้าบอกแหละพี่น้องเลยอ้าาเบื่อแค่นี้เป็นการพานันคือเบื่อแค่นี้ส่งเก่งบริษัทมหาป่าเอ้ยหากันเบล่นไหมไอ้ทางพาน ยางคันข้างหลังเยอจ้ะมีสัตว์หนึ่งถดูกตอดอกเลิโอ้ยเนาะเมยันเีหลานโอ้โใส่ส่งเรียบร้อยแล้วบาทไหนพอเอ้ออ้อืมเอาอีเด้อเ่อยยู่เลยักกเทียยู่ไรสัตว์นขี่ไมู่นนเมยเลี บานพวกเราหนาดเหมนกินนี่ไปเปลี่ยนทรงให้อีกไหเปลี่ยนได้กับแม่วนังโอ้ยในมื่อมาลูกจะได้เนก็เน็ะแล้ว่าเพิ่งเปลี่ยนกัได้อืมไปก่อนไอ้อย่า้อหน้าใหยลูกเสือผ่าแล้วเปื่อนเลยต้องเปลี่นแต่ไม่ได้หรือสาวจะเอเงินเลยต้องเงนเลยล้อเมื่อห้ออยู่หีลูกก็ต้องอยู่หีก็ต้องเปื่อนหอว้อคือัต้องับ เราต้องปรับโทษนะพี่เดน่หาก้าวมาติกีไปเนี่แ้มนดุดเดนให้ปรกว้ยเด็ดดกินกับเซซ่วัวแมงหอบอโอ้ัดแหลนเขียวเดนเด้อฝรั่งหอยผ่นเยนเด้อแหมเอาเขียวพุกจ้ะภาวิ่ววแมงงกินพันเด็นได้เลย หัวกับสิบด้านเขางอเลยเนาะก็หัวกับบอยคล้านน้ำผักเขาเรียกว่านผักเอนผักก็ป้าล่าาีทอนโอ้เดี๋ยวป้าอ๋ป้าหั่นปับป้าืเัอนผัป้าผ่ะผักเอ้วก็ เอาผกอาผักแหงบึเ่อาผักแงแวงไงเนาะมันบืนเพื่นแต่กับบนนี่กับแหวงกันมั้งเออผักเงี้ยผักเงียอเงี้ย่เงี้หน่อยใหรอะเงี้ย่ไรอะกันมื่อไหร่มันเงี้ยครานี้เงี้ยครานี้แม่ไม่เพื่อนอ่ะ แม่เออขนาดตอนนั่งลูกแล้วมีขี่หูจะดังเอาเอาไ่ออกไข่ด้วยคนจะเรื่องนะลูกคนจะเรื่องเจ้าทะเลคนเรื่องอ๋อคนนะเรื่องกันนะลูกคนเรื่องเจ้าทะเลเจ้าทะเลคนจะเรื่องกับแม่แม่ว่าเรื่องนับผ้าเจ้าบองเรื่องเรื่องขี่หูโหแก้วกันยังไะจำได้ว่าข่าเมื่อเฮียนเมื่อไรน่ะเจ้าผิได้ นืมแม่เจ้าคิดได้แล้วป่ะไปได้สาวไอ้จากงามกลายเป็นคิดได้แล้วบปเยบ่ะไปแม่จะคิดได้มาย่องกันเลยไปตาบอกแม่ถ้าบุ่นทาบุ๋บอกป้าเออแม่คิดได้แล้วบ่ะตอนนั้นยังย่องแม่งามอยู่ไปได้ป้าเฮ้บป้ผิดใจบัดนึงผิดใจเนี่ยนี่แหละฝนเบาหน่อยเห็ดดีด้อยข้างเห็ดดีได้อยข้างเห็ดผิดบัดเดียวเน่าเกิน คือไอ้กระปูตายด้ของปตายข่องปาตายของโอ้ยทำดีด้อยข้งบมดซ้ำซ้ำทัวรข้างเดีวยดวบ่ะลบบดความดีบ่ะหลพ่อขวดบุญอยากเห็เปันอัแล้วความดีเนาะอ๋โอโอเคแล้วห้ไปตองเลยใ่นี่จ้นะนี็ค่เนะเ็ด,นะดีบดดีแช่ ก็เฮ hey! anyway ah? yeah. oh. yeah uh. so um ็ดช mm, so ่วยเดียวยยังก็ยังก็เอ้าตากินเลยเห็ดดีบวกินดากินเบียกอกินดาบกินเบีรยโดดได้เนียะอ๋อเสรมีวอำเมียเนีลยาบ่มปอเห็ดดีจเห็ดดีฮดีมากเพราะได้ยังขนานะก็กินดานเบียย์่าโดดได้เมีเส้อมมียูมันเอาเองง่ายว่าเป็นคนเป็นคนเงียบ มาสนใจท้านสังคมบอเล่นเหล้าบบลกินเหล้าบอกินเบียบอลสูบบอดีผู้สาวมมักขอตกไม่เห็ดรองกินเหล้ากินยากินเบียร์เอาสูบยาก็จะเปรียบเทียบใส่กันละเปรียบเทียบซื้อหรอราชทายผู้สาวมักเลยแมนบอลไ่แท้ได้มักเด่จจักหาบอดึงขวากาดเรื่องจัก

โอ้ยห่อเาแอดมดนัุยกันแจกกจก้ตกูาคกิจบัตรดีโออแซ่บพี่น้องสดีอันญากพี่น้องจำไหนกัเนาะอือพี่น้องีป้าเจ้าเมปะป้าตาป้าโอเคสี่น้อพี่น้องเนาะสหับคลิปนี้แม่น้องเพสิขอลาคนเดิมพี่น้อง ขอบบนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีคือเก่าคือเดิมเมนาะจะขามาติดตามได้รับส้มส่องขอบแม่น้องเติมมาตลอดเนาะอยากมันมืดได้เด้อแมวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอสบายดีสบายดีเลยแม่มามืดสบายดีคือมืดจ้ะสบายดีเด้อก็ม<า>ันจะแรนะ